สวัสดีครับทุกท่านพี่นังครับกับผมขอกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปอาจารย์ทุกคนทุกคณะ วันนี้กับผมก็เห็นนะครับได้พาคณะ ลูกโทนะครับเป็นไก่นะครับเป็นเทพภูภาษานะครับ ได้มาชม วัดโบราณอยู่ที่ นครศรีอยุธยา นี่คือวัดมหาธาตุ ทุกท่านก็ ชม ตามอัธยาศัยนะครับนี่คือ วัดโบราณ ที่สร้างขึ้น ด้วยศรัทธาเลื่อมใส ของพุทธศาสนิกชน และก็ได้มีศรัทธาเลื่อมใสในการก่อสร้าง วัดวาอารามนะครับแล้วก็ ทุกท่านก็เชิญชม ภาพประกอบต่างๆนะครับ กับกับผมไก่เฮงนะครับกับผมไก่เฮงมีเบอร์โทรศัพท์ บวกแปดห้าห้าหนึ่งสองหก สองห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับกรุณาทุกท่านก็ ติดต่อกับผมได้นะครับทาง อยู่ในเมืองไทยทางอยู่ในประเทศกัมพูชานะครับ นะครับวันนี้อากาศร้อนมากเลยครับ อากาศร้อน แล้วก็ไม่เป็นไรครับที่จะได้ ชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็ภาพประกอบที่ วัดอยู่ ในกลางเมืองอยุธยานะครับคือวัดมหาธาตุ โอเคนะครับ กับผมปรางประธานวัดมหาธาตุ ประปรางองค์นี้สร้างขึ้น เมื่อครั้งสถาปนาวัดแห่งนี้ พระราชพงศาวดาร ครง เก้าฉบับหลวงประเสริฐ อาสร รติรณิระบุว่าเมื่อพศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าและพระมหาเถรธรรมากัญญาณ แรกสถาปนาพระศรีรัตนมหาธาตุ ไฟบู บุญรพทิศ หน้าบานชันสิงสูงแสนสามวาประมาณสี่สิบหกเมตร ต่อมาในพระ ราชพงศาวดารฉบับพระราช หัตถเลขาระบุว่าพศ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รัชสมัยสมเด็จ พระเจ้า ทรงธรรม พระปรางองค์นี้ ทำลายลงจนถึงชั้น ครุฑพื้น อัดสดง ส่วนยอดพังทลาย ต่อมาพศ สองพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบหก รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองทรงพระกรุณาโปรดเกล้า กระหม่อมสถาปนาพระปรางที่ถูกทำลายขึ้นมาใหม่จนพระปราง มีความสูงถึงหนึ่งแสนห้าว่าห้าสิบเมตร กระทั่งวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดรัชสมัยพระบาทสมเด็จ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปรางประธาน Wat Maha Theat ลายลงในเวลาห้าโมงเช้าสิบเอ็ดนาฬิกาลงเรือละฐาน ให้แห่นดังปัจจุบัน ผมครับขอเชิญชมต่อนะครับนี่คือผมกำลังเดินข่าวไปที่ปรางประธานนะครับที่วัดประธาน ในกรุงศรีอยุธยานะครับ มันมีการก่อสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์ และก็เสริมสร้างต่อเรียงรายตลอดมาถึง ปัจจุบันนะครับ โอเคนะครับ ครับนี่คือเป็นพระเจดีย์นะครับอยู่ที่ข้างหลังโบสถ์เป็นที่ลงอธิธาตุคือก็กระดูก พุทธศาสนิกชนสมัยโบราณนะครับ ปัจจุบันก็ จะเห็นแต่ ร่องรอยเท่านั้นนะครับ และอยู่ในโบสถ์นี้คือมี พุทธมกรรมองค์ใหญ่นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็เชิญชมตามอัธยาศัยนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับนี่คือพุทธมกรรมวัดศิลปะศรีอยุธยานะครับ แล้วก็มีพระหัตถ์แต่พระหัตถ์ทางสีคือ รูปแบบศิลปะสดทรงเหมือนเขมรแต่เป็นเกตแบบอยุธยานะครับ ก็นิ้ว มือนี่คือเท่ากันนะครับทั้งสี่นะครับส่วนมาก ในวัฒนธรรมในประเทศไทยนะครับไม่ค่อยมีนิ้วพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าเท่ากันเสมอกันนะครับ พวกนี้คือเป็นพระของพระพุทธเจ้าเป็นพระเกศนะครับที่ผู้คน มีความดังมากนะครับดังที่มีละต้นโพนะครับที่พังยังเลือดแต่ใบนา โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านพี่น้องได้ชมวิดีโอคลิปของกระผมกันนะครับกับผมจะพาลูกทัวร์ทั้งเขมรทั้งไทยนะครับ พาลูกทัวร์คนไทยก็พาไปชมที่นครวัดนครธมวงรอบใหญ่วงรอบเล็กเมืองนครธมนะครับภายในเมืองไทยก็จังหวัดไหนก็ได้แล้วแต่ทุกท่านมีความสนใจในการเที่ยวชมนะครับ อันนี้คือเป็นภาพสวยงามมาก เป็นลักษณะพระเจดีย์จำลองวงแบบมาจากปราสาทนะครับ อืม โอเคนะครับทุกท่านพี่น้องนะครับขอบคุณที่ได้ ชมวิดีโอคลิปครั้งนี้ ผมเอาไปโพสต์อยู่ใน แนว YouTube ชื่อ Guide Khmer Thai นะครับแล้วก็อีก คลิปหนึ่งครับพูดภาษาเขมรก็เอาไปลงอยู่ใน channel YouTube ชื่อกัมพูเดรานครับ นะครับ สวยงามมาก นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เราได้ชมนะครับ โอเคนะครับทุกท่านนะครับที่สุด เจอกันที่ วัด เทพดาราวันที่ Wat Maha Theat ทุกท่านก็ได้ชมวิดีโอ ร้างเจดีย์ในเมืองจักรปราสาทนะครับจำลอง ศิลปะ แผนไทยนะครับ Ayuthaya นะครับขอบคุณทุกท่านได้ชมวิดีโอคลิปนี้ขอให้พบเจอแต่ความมงคลโชคดีสวัสดี และก็เดินทางปลอดภัยทำมาขึ้นร่ำรวยเลยก็ให้กับผมร่ำรวยเพื่อเอา เงินเอาตังมีโอกาสไปชมที่สถานที่อื่นนะครับขอบคุณมากทุกท่านนะครับ อืม ขอบคุณครับท่านนะครับ